อ่านโอ้อ่อนซ้อนครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศของสวนลุงยัน
ผมนายพยัญจำวานคุณแม่คำปอนจำวานนะครับ
ครับ สวนจรวดบกวันนี้เฮาไปขายผักกันเลยครับไปเลยครับพี่น้องครับแม่ครับอันมากินผักกันลุงยันกับอันป้าเรานี่เป็นยังไงครับบ้านเฮานี่
ครับผม
ดีปลอดภัยดีปลอดสารพิษ
ครับ ตอนนี้นี่สาวๆทั้งนั่งอยู่นี่อายุหลายปานใดเนาะได้เงินเดือนหลายปานใด
เนี่ย
<laughs> ได้เงินเดือนหลายปานใดแล้วแม่เอ้ย
ได้700 อยู่
โอ้ผู้สาวได้เงินเดือน700สวัสดีครับลุงยันครับ
ครับสวัสดีครับ
อันมื้อนี้ขออนุญาตมานะครับช่อง Lamsamchannel นะครับมาอัปเดตสวนลุงยัน มื้อนี้เกษตรอินทรีย์ปลอดสารมีอย่างแน่เนาะครับลุงยันในแปลงสวนเฮา
ครับ มื้อนี้เฮาก็มี เกษตรของเฮาก็คือเป็นถั่วฝักยาวนะครับเฮาก็เก็บ ไปแล้วก็เพื่อสิเตรียมออกขายยามแลงนะครับเฮาไปเยี่ยมยามถามข่าว เอาสินค้าทางด้านเกษตรไป จำหน่ายในบ้านเฮานะครับก็ช่วงนี้ก็เฮากำลังเก็บเกี่ยวกันอยู่
ถามลุงยันนะครับถั่วฝักยาวนี่ที่ปลูกนี่จักมือครับได้เก็บผลผลิตครับ
ส่วน ถั่วฝักยาวเนี่ยครับเริ่มต้นที่เฮาปลูกตั้งแต่ลงเมล็ดก็40มื้อก็เริ่มจับดอกครับตอนนี้เฮามันก็อันนี้ก็ได้50กว่ามื้อแล้วครับนี่50กว่ามื้อเฮาเก็บไปแล้ว3เที่ยวครับเก็บไป 3เที่ยว
ครับ สามเที่ยวถามลุงยันในว่าข้างนี่ก็คือเป็นตาข่ายป่ะครับ
เป็นตะไคร้ครับตะไคร้เอ็นเฮามีขายตามท้องตลาดครับมีถั่วมีแตงมีกะหล่ำส่วนทางนี้หลังจากที่ถั่วฝักยาวฟังมาทางหุ่นเฮาก็มีแตงกวาแตงกวานี่มันจะเหมือนรุ่นนะครับเพราะว่าแตงกวาเฮามันเป็นพืชอายุสั้น
อ๋อ อ๋อ ปลูกประมาณปลูกโดนมาได้ครับยังได้ผลผลิต
30 มื้อครับหลังจากลงมาเรียนเฮาก็คือกันแหละวางสายยางแต่ว่านี่พอดีเฮามาทดสอบเบิ่งว่ามันสิเข้าหน้าแล้งแล้วแต่ก่อนนี่บ่เคยคุ้มดอกเพราะว่าหน้าดินมันแห้งไว
อืมครับ
ก็เลยหลังจากเก็บเกี่ยวแล้วก็เลยลงทุนเพิ่มเติมเบิ่งว่า เอาผ้ายางมาคุ้มเนี่ยมันก็เก็บความชื้นได้ดีเฮาประหยัดน้ำส่วนบักแตงเฮาก็เก็บได้หลายรอบแล้วครับซ้ำนี่ก็ได้เป็นเงินหมื่นแล้วเด้นี่
อืมครับ อ๋อ
มื้อเช้านี้บ่เห็นตัวนี้นะครับ
อ๋อครับนี่ครับพี่น้องครับนี่
นี่ครับ
เอาลุงยันเด็ดสดๆเลยนะครับ
โอ้นี่มันนั่น เอ้าหัวหน้าลองซิมเบิ่ง
เอาครับนี่ก็ขออนุญาตนะครับ
ปกติแล้วบ่ล้างก็ได้เซ็ตรวยนี่ก็กินเลย
หน้าช่อง <laughs> ปลอดสารพิษอีหลีครับนี่ลุงยันกินในเบิ้งครับ
ผม
ครับพี่น้องครับเมื่อกี้นี่ลุงยันเด็ดให้นะครับไปกินนาแปลงสวนสดๆเลยนะครับนี่ครับนี่ก็คือ ต้นฉบับของพื้นที่นี่ลุงยันอยู่ข้างๆเนาะเด็ดให้กินนะครับเอากินให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อเกษตรอินทรีย์อีหลีครับ1,000,000%
หวานครับหวานหวานหวาน
ครับหลานกรอบนะครับ
หวานกรอบอร่อย
บ่ต้องล้างมื้อนี้ก็ถือว่ามาอัปเดตแปลงสวน 100% ครับเกษตรอินทรีย์ครับ
แรงนี่เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งครับสิพาไปเบิ้งมื้อนี้เฮาสิเข้าไปในบ้านเฮาสิไปขาย
ให้พี่ให้น้องเนาะ
ไปเล่นน้ำพีน้องนี่มื้อนี้เฮาสิเอาแตงเอากะหล่ำนี่แหละครับกะหล่ำปีนี้ใช้เวลาปลูกอยู่3เดือนครับ
3 เดือน90 วัน
90วัน90 วันตั้งแต่พอมาเรียนเลยนะครับ
จังได้ขาย ครับระยะห่างนี่ ประมาณหัวต่อหัวนี่จักเส้นครับลุงยัน
ระยะห่าง เฮากับผมเฮ็ดไม่น้อยกว่า60เซนนะครับ
นี่เนาะนี่เนาะ
ถ้าเฮ็ดที่หลายก็หัวน้อย
หัวต่อหัวนี่ประมาณ60 เส้น
ครับ
เอาลุงยันอันนี้เสียวไปขายในบ้านแล้วเนาะ
ก็ไปขายในบ้านโอ้นี่แหละครับ
อันนี้คือปลอดสารพิษนะพี่น้องเด้อนี่
มันก็ยังมีหนอนมีแมงอยู่คือกันครับ
แม่งกินอันนี้ลุงยันตัดสดๆเลยนะครับ
นี่เฮาก็สิเอาไป เป็ดลดต้นทุน
อันนี้ ท่านข้างๆนี่เขาเอิ้นหยังกับไก่คอนโดบ่
<laughs> เป็นไก่คอนโดครับ
เอาพี่น้องเบิ่งเด้อนี่มีตั้งไก่ พันไข่เนาะไก่ไข่
ครับ
ไก่บ้านบ้านไก่ไทยบ้านลดต้นทุนเนาะลุงยันเนาะ
เนี่ยครับ ส่วนทางข้างล่างนี่จะเป็นเป็ดลูกเป็ดนะครับ
อ๋อครับ
ลูกเป็ดพูด
อันนี้เขาเอิ้นพันธุ์หยังครับนี่
อันนี้เป็นบาร์เบอรี่ครับบาร์เบอรี่ลูกผสม
บาบารี่ พี่น้องอยากเข้ามากะ
ครับ
ประมาณจักเดือนลุงยันได้ขายพี่น้องกินเนี่ย
อันนี้โอ้อัน คันเขาขายตัวมันก็ คุณล่ะครับ4 เดือน5 เดือนก็ได้ขาย
ก็คือเป็ดบาบารี่ พองานเนาะลุงยันเนาะ
พอง่ายครับเอามันก็ ขยายพันธุ์ของมันเองเขาบ่ได้ไปหยังมันบ่ได้ใส่ตู้ฟักแม่มันโกกเองไข่ออกมาก็ มีหน้าที่
ครับ
เลี้ยงอย่างเดียว
เอา สวัสดีครับพี่ปอนครับ
ครับสวัสดีครับเวลาแล้วครับตั้งแต่4 โมงนี่เขาก็สิออกเยี่ยมยามเหรียญน้ำพีน้ำนองไป
ครับนี่ก็คือเกษตรอินทรีย์ของสวนลุงยันเนาะ
เป็นรายได้ รายวันเขาละมื้อละ400 500เพิ่นละ
ครับเดี๋ยวจังหน่อย ผมก็สิไปกับลุงยันนะครับเด้อพี่น้องเดี๋ยวตามกันไปเลยครับว่าพี่น้องผู้ที่จะซื้อเกษตรอินทรีย์นะครับผลผลิตของลุงยันในพื้นที่นะครับคุณนาฟ้าข้างสำเร็จไปกันเลยครับ
นะครับ
สวนจรวดบกวันนี้เข้าไปขายผักกันเลยครับไปเลยครับพี่น้องครับ
ครับผมไป
ไปเลยพี่น้องครับวันนี้ก็ถือว่า บรรยากาศชิวๆครับวันนี้เกาะติดกับชีวิตลุงยันนะครับ ในพื้นที่ของพื้นที่บ้านโนนทองครับอันลุงยันครับอันนี้ เป็นลูกค้าในพื้นที่บ้านโนนทองเนาะ
ครับเป็นพี่น้องในบ้านโนนทองเฮานี่แหละครับแตงกวาผักกระจ้อนนะครับ
กระจ้อน
ทางนี้ก็จะเป็นสะเดา
สะเดาหวาน
หวาน พันธวาย
ซื้อทุกมื้อโอ้แสดงว่าแฟนครับของแท้
กำใหญ่ๆ
อันสำนีกำจักบาทลุงยันเนี่ย
10 บาทครับกำใหญ่ๆ
โอ้ถือว่าลากหญ้าพี่น้องเข้าถึงเนาะเกษตรอินทรีย์แต่กระลำหัวซะแม่ถือนี่จักบาทเนาะเนี่ย
หัว30 บาทครับ
30 บาทเนาะ ขอกันได้ต่อรองทั้งแจกทั้งแถมนี่ก็คือบ้านนนทองเขาขายจนส่งลูกเรียนได้เป็นข้าราชการเลยเนาะมันบ่
ครับ ครับผมจบมาแล้วครับ
โอ้ตอนนี้ทั้งสองคนนี่ลูกสาวนี่เฮ็ดงานอยู่ไสเนี่ยครับลุงยันครับ
อยู่ วิไลรัตนบัณฑิตอีกผู้หนึ่งอยู่ที่วิไลพยาบาลครับ
โอ้คุณแม่เราส่วนเราเลยตัวดิ
<laughs>
โอ้บักหลาหน่อยก็มานำ
เป็นความสุขที่เฮาได้เฮ็ดได้หาให้มาพี่น้องเฮาได้อยู่ได้กิน
อันคุณแม่ครับอันมากินผักกันลุงยันกับอันป้าเรานี่เป็นยังไงครับบ้านเฮานี่
สาร ดีปลอดภัยดีปลอดสารพิษ
ครับ ตอนนี้นี่สาวๆทั้งนั่งอยู่นี่อายุหลายปานใดเนาะได้เงินเดือนหลายปานใด
เนี่ย
<laughs> ได้เงินเดือนหลายปานใดแล้วแม่เอ้ย
ได้700 อยู่
โอ้ผู้สาวได้เงินเดือน700ก็ถือว่ากินผักของลุงยันนี่ปลอดสารเนาะ ครับพี่น้องครับตอนนี้ลุงยันกับป้าปอนนะครับเพิ่นก็จะขับรถนะครับมาเรื่อยๆนะครับจากบ้าน นะครับโนนทองนะครับ ลุงยันครับมื้อนี้พื้นที่ลูกค้าอยู่ไสเนาะมื้อนี้ครับ
มื้อนี้เป็นพื้นที่ของพี่น้องบ้านศาลาทองครับ
มาขายมื้อนี้ก็เบิดเลยตินี่มื้อนี้
เหมือนเลยแหละครับก็เอาผักลงทีเดียวเลย
โอ้ โห ครับนี่ครับก็แค่2บ้านก็เบิดแล้วนี่ก็คือผักปลอดสารพิษครับของลุงยัน ลุงยันครับช่วงท้ายแล้วก็ฝากนะครับว่าการเฮ็ดเกษตรจังซี่นะครับ เป็นจังไดครับมีความสุขตอบโจทย์บ่ถ้าพี่น้องเพิ่นว่าเขามาทำนี่ผมมาเกาะติดชีวิตลุงยันครับป้าปอนเลยครับเชิญครับ
ครับ พี่น้องผู้รับชมติดตามครับช่อง Lamsamchannel นะครับก็ ฝากกดติดตามนะครับเพิ่นก็สิเอานำสาระดีๆมีความรู้เรื่องด้านการเกษตรเพิ่นก็มา เผยแพร่สู่เกษตรกรผู้เฮายังคิดอยากเฮ็ดอยากทำนะครับก็ให้ศึกษาเรียนรู้ไป ค่อยๆเฮ็ดค่อยๆทำครับเดินแต่ละก้าวกินข้าวแต่ละคำเพิ่นว่า สิ่งใดที่เฮายังบ่ฮู้บ่เห็นเฮาก็เฮาค่อยเรียนรู้เอา สิ่งหมู่นี้มันบ่เฮ็ดบ่ยากหรอกครับแต่ว่าเฮาเอาใจใส่จักหน่อยสินค้าทางด้านเกษตรเฮานี่เฮาก็ นำมาสู่พี่น้องเฮาได้อยู่ได้กิน
ครับก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชมช่อง Lamsamchannel นะครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นการตามติดชีวิตลุงยันกับป้าปอนเพิ่นเฮ็ดตามเกษตรวิถีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เกษตรแบบ พอเพียงนะครับตามศาสตร์พระราชาครับช่วงท้ายแล้วก็ถือว่าก็อย่าลืมนะครับเด้อพี่น้องที่มาติดตามชมช่อง Lamsamchannel ก็อย่าลืมกดติดตามใต้คลิป เพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปดีๆครับมื้อนี้ก็คงสิจากลาพี่น้องไปพร้อมกับวิถีชีวิตการขายผักของลุงยันและก็การใช้ชีวิตอย่างมีความสุขของลุงยันครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ